เล็กจะชนะยูกิอย่างแน่นอน และเป็นชัยชนะที่ขาดลอย ผลการชกจะออกมาเหมือนไฟท์ที่เจอกับทาเครุ เมื่อวานนะครับทาง ONE Championship นำโดยบอสชาตรีเนี่ยได้มีการจัดแถลงข่าวครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับศึก ONE 173 พร้อมทั้งนะครับมีการ face off นะครับแล้วก็เชิญในส่วนของนักมวยที่ร่วมรายการเนี่ยมาพูดคุยกับสื่อมวลชนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มากๆ มีนะครับนักข่าวทั้งนักข่าวญี่ปุ่นนะครับนักข่าวจากไทยและก็ทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจเข้าไปฟังการแถลงข่าวครั้งนี้อย่างมากเลยนะครับ น่าจะเป็นการกระตุ้นให้มีการซื้อยอด Pay-per-view ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างมากนะครับสำหรับศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นกระแสมากๆ และแฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสนใจถึงแม้ว่านะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีรายการอื่นๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นรายการไร K-1 หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกัน หรือจะเป็นวันนั้นเลยเนี่ยแต่ก็ต้องบอกนะครับว่ากระแส ONE Championship เนี่ยตอนนี้มาแรงมากๆ รวมทั้งในเรื่องของตั๋วเข้าชมนะครับยอด PPV ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นหลังจากที่มีการเปิดขายนะครับให้แฟนมวยชาวไทยของเราเนี่ยสามารถซื้อ Pay-per-view ได้เนี่ยก็มีแฟนมวยนะครับเข้าไปซื้อ Pay-per-view กันอย่างมากมายนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับและก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะแปะลิงก์ไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับไปฟังหรือว่าไปดูกันได้วิธีการซื้อ การแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยจัดไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายและมีการ face off มีการเจอหน้ามีการให้สัมภาษณ์กันเนี่ยเหลือเวลาเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นเนี่ยยิ่งทำให้ศึกนี้นะครับได้รับความสนใจมากๆ และคู่ที่แฟนมวยชาวไทยนะครับและก็แฟนมวยญี่ปุ่นรวมทั้ง FC ONE Championship ทั่วโลกนั้น ให้ความสนใจในไทยเนี่ยนะฮะคู่นี้เนี่ยดูว่าจะเป็นคู่ที่แฟนมวยชาวไทยของเราเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุด และส่วนตัวผมนะครับก็มองว่าคู่นี้แหละเป็นคู่ที่น่าดูที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีคู่ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลนะครับที่เป็นคู่ที่น่าดูที่สุด แต่หลังจากที่แฮกเกอร์ตี้บาดเจ็บนะครับถอนตัวไปแล้วก็ทาง ONE Championship ปรับให้ทางด้านนาบิลนั้นขึ้นไปชกในเวท 155 ปอนด์และก็ดึงในส่วนของแชมป์ K1 รุ่น 154 ปอนด์เนี่ยมาเจอกับนาบิล เลยทำให้นะครับคู่ที่แฟนมวยนั้นได้รับความสนใจและก็อยากดูมากที่สุด กลายเป็นคู่ของซุปเปอร์เล็กกับยูกิโยซะและคู่นี้มีการ face off นะครับมีการพูดจาผ่านสื่อต่างๆเนี่ยขิงกันไปขิงกันมานะครับโดยเฉพาะในส่วนของยูกิโยซะเนี่ยต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งนักมวยญี่ปุ่นที่มีมาดกวน และก็ฝีปากนั้นไม่ธรรมดานะครับขายไฟได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูข่าวอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยครับไม่ค่อยกังวลกับไฟท์ที่เจอกับยูกิโยซะไม่รู้ว่าทางซุปเปอร์เล็กนั้นนะครับมีแผนหรือว่าเห็นจุดอ่อนอะไรของยูกิโยซะจึงทำให้ไฟต์นี้เนี่ยซุปเปอร์เล็กดูส สบายๆมากเลยนะครับ ไม่ได้เคร่งเครียดเหมือนไฟท์ที่เขานั้นเจอกับนาบิลในไฟท์ล่าสุดใน และดูจากการฟิตซ้อมนะครับ ดูจากรูปร่างความตั้งใจอะไรต่างๆ ที่เราได้เห็นผ่านสื่อทั้งในส่วนของ Facebook ส่วนตัวของซุปเปอร์เล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ รวมทั้งในเรื่องของการฟิตซ้อมเนี่ยซุปเปอร์เล็กมีความมั่นใจมากๆ ในไฟต์นี้นะครับเชื่ออย่างแน่นอนว่าการฟิตซ้อมของซุปเปอร์เล็กร่างกายนั้นเนี่ยน่าจะฟิตซ้อม 100%และก็อย่างที่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยไทย หรือว่านักมวยต่างชาติที่รู้จักซุปเปอร์เล็กเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไฟต์นี้ถ้าเกิดสภาพจิตใจของซุปเปอร์เล็กมา 100%การฟิตซ้อม 100%นั้นยากเหลือเกินนะครับที่ยูกิโยซะนั้นจะต้านในเรื่องความหลากหลายความเร็วเทคนิคของซุปเปอร์เล็กไปได้ และเชื่อนะครับว่าซุปเปอร์เล็กจะสามารถผ่านยูกิโยซะเรียกความมั่นใจของซุปเปอร์สตาร์มวย ONE Championship กลับมาอีกครั้ง ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการ face off ครั้งล่าสุดนะครับซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ยังมีสีหน้าแววตาเนี่ยไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยกลายเป็นว่ายูกิโยซะนะครับที่ดูจะมุ่งมั่น และดูมีความกดดันถึงแม้ว่าจะให้สัมภาษณ์สื่อนะครับว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเชื่อว่าเจ้าตัวจะสามารถผ่านซุปเปอร์เล็กไปได้ แล้วก็มองข้ามว่าจะไปเจอกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการให้สัมภาษณ์และก็ลักษณะอาการนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่าง เชื่อนะครับว่ายูกิโยซานั้นมีความกังวลอย่างแน่นอน เพราะซุปเปอร์เล็กนะครับเราจะไปเปรียบเทียบกับเอลบุสหรือว่าจะไปเปรียบเทียบ กับเพชรทนงไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประสบการณ์อายุเทคนิคความเร็วความแข็งแกร่งนั้นซุปเปอร์เล็กเหนือกว่าคู่ต่อสู้ของยูกิที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับทั้ง 10 กว่าไฟต์ของยูกิเนี่ยการเจอซุปเปอร์เล็กในไฟต์นี้คือการเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของยูกิโยซะ ชัยชนะนะครับที่เขามีเหนือเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับแล้วก็ที่มีเหนือเอลบุสออสมานอฟและก็เพชรทนงนั้นเนี่ยจะมาเปรียบเทียบไฟท์ที่เจอกับซุปเปอร์เล็กไม่ได้ เพราะทั้ง 3 คนที่ผ่านมานะครับอย่างเพชรดำเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ drop ของเพชรดำและในส่วนของเอลบุสนะครับก็ชื่อชั้นชกในรายการ ONE นะครับยังผ่านนักมวยที่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เมื่อไปเจอกับยูกิโยซะผลก็เลยออกมาแพ้ในขณะที่เพชรทนงนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเคยเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งแต่แชมป์คิกบ็อกซิ่งในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคู่ต่อสู้มีน้อย ตัวเพชรทนงเองนะครับถึงแม้ว่าหลายคนก็จะมองว่าเขาเนี่ยเป็นเทพคิกบ็อกซิ่งแต่ส่วนตัวผมเนี่ยยังมองว่าเพชรทนงนะครับในคิกบ็อกซิ่งเนี่ยยังเป็นอะไรที่ธรรมดาถึงแม้เจ้าตัวจะเดินทางไปต่อสู้ในประเทศจีนในประเทศต่างๆนะครับมีชนะมากกว่าแพ้ก็ตามนะครับแต่ในไฟท์ที่เจอกับยูกิโยซะเนี่ยก็ยังมีหลายจังหวะที่เจ้าตัวนั้นผิดพลาดหรือว่ายังหลงนะครับ หลงใช้กติกามวยไทยอะไรประมาณนี้ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นเทพนะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนักสู้คิกบ็อกซิ่งที่ชำนิชำนาญจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ผิดกติกาเลย และก็จะไม่หลงใช้มวยไทยอะไรประมาณนี้นะครับหากเปรียบเทียบกับซูเปอร์บอนแล้วนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าซูเปอร์บอนนั้นนะครับแม่นในเรื่องของกฎกติกาคิกบ็อกซิ่งและก็ไม่ว่าจะเป็นลูกเข่าลูกเตะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซูเปอร์บอนทำได้ดีกว่าเพชรธนงเพชรธนงนะครับยังดูหละหลวม และก็ขาดในเรื่องของความหนักหน่วงของอาวุธ อาจจะด้วยอายุด้วยนะครับและก็คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมาเจอกับยูกิโยซะก็ต้องบอกว่าเพชรธนงนะครับก็เกือบเอาชนะยูกิโยซะได้ถ้าเกิดไม่พลาดไปเจอหมัดของยูกิโยซะเสียก่อน ซึ่งในไฟต์นี้นี่เองนะครับก็ทำให้มองว่ายูกิโยซะเนี่ยไม่ได้เป็นนักมวยที่อันตรายหรือว่าชื่อชั้นนั้นจะไปขึ้นเจอกับซุปเปอร์เล็กเสียด้วยซ้ำไปนะครับไม่ได้พูดเกินจริงเลยเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้หมัดนั้นนะครับยูกิโยซะเนี่ยแพ้คะแนนเพชรธนงอย่างแน่นอน และถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะครับระหว่างเพชรธนงกับทั้งความเร็วความหนักนะครับเทคนิคการเตะรวมทั้งในเรื่องของการแทงเข่านั้นก็ต้องบอกว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยน่าจะหนักและก็เร็วกว่าเพชรธนง และถ้าเกิดว่ายูกินะครับชกสไตล์นะครับเดินเข้าหาเหมือนที่เดินเข้าหาเพชรธนงหรือว่าคู่ต่อสู้อย่างอื่นบอกเลยนะครับว่ายูกิโยซะเนี่ยจะเข้าทางแผนของซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอน ซึ่งซุปเปอร์เล็กก็สามารถที่จะเลือกออกอาวุธนะครับโดยเฉพาะในส่วนของลูกถีบและก็ลูกเตะ และเมื่อเข้าระยะประชิดก็จะมีลูกเข่าในไฟต์นี้นะครับเราจะได้เห็นหมัดของซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอน แต่จะเป็นหมัด 1-2 นะครับทำลายจังหวะ และก็ตามด้วยลูกเตะ และก็ลูกเข่าโยน ซึ่งในไฟต์นี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดไม่ไปพลาดเจอหมัดของยูกิโยซะ ไฟต์นี้นะครับถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กไม่มีนับเนี่ยไม่ถูกนับเนี่ยยังไงยังไงโอกาสที่จะชนะยูกิโยซะด้วยคะแนนนั้นมีโอกาสความเป็นไปได้สูง และผมเชื่อมั่นอย่างแน่นอนนะครับว่าในไฟต์นี้เนี่ยผลการชกมันจะไม่ต่างกับไฟต์ที่เจอทาเครุเลยนะครับ แล้วก็ภาพที่ซุปเปอร์เล็กเจอหมัดตัดลำตัว แล้วก็งอเป็นกอปอกุ้งเผาเนี่ยมันจะไม่มีในเวท 145 ปอนด์อย่างแน่นอน เพราะในไฟต์นั้นนะครับในไฟต์ที่เจอกับทาเครุเนี่ยซุปเปอร์เล็กลดน้ำหนักมาก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีโภชนาการเข้ามาดูแลตรงนั้นมากมายเหมือนสมัยตอนนี้นะครับที่มีทั้งโค้ชฮุก และก็ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาดูโภชนาการเนี่ยทำให้ร่างกายของซุปเปอร์เล็กเนี่ยแข็งแกร่งฟื้นตัวได้เร็ว โอกาสที่จะงอเป็นปอกุ้งเผาเจอหมัดเจอลูกเตะมิยาสกิ แล้วก็งอแล้วก็ให้ทางด้านยูกิโยซะเนี่ยรัวหมัดเล่นอย่างนั้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน จะกลายเป็นยูกิโยซะนะครับที่โดนเตะเป็นลูกขนุน และเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าเมื่อโดนเตะสะสมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมีหยุดมีชะงักอย่างแน่นอนนะครับเชื่อว่าถ้าเกิดว่า ทางด้านยูกินะครับไม่สามารถที่จะรับเพลงแข้งของซุปเปอร์เล็กได้เนี่ย โดนสะสมเข้าไป 3-4 แข้งเนี่ยยูกิโยซะมียุบอย่างแน่นอน และหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นซุปเปอร์เล็กที่เป็นฝ่ายเลือกออกอาวุธ และทางด้านยูกิโยซะยิ่งชกยิ่งออกทะเล และยิ่งสะสมอาวุธจะเป็นไฟท์ที่ยูกิโยซะนั้นเนี่ยเจ็บตัวมากที่สุดอีกไฟท์หนึ่ง และหลังจากจบไฟท์นี้ไปเนี่ยนะฮะก็คงไม่ได้เรียกถามหาซุปเปอร์เล็กอีกต่อไป ซึ่งผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเนี่ยกล้ายืนยันเนี่ยกล้าพูดได้เลย ยิ่งเราไปไล่ดูนะครับทั้งยูกิโยซะและก็ซุปเปอร์เล็กในไฟท์ที่ผ่านมาทั้งแพ้ทั้งชนะเนี่ยซุปเปอร์เล็กนะครับมีเทคนิคการชกเนี่ยที่หลากหลายกว่า มีหลายหน้าเอาง่ายๆนะครับไม่ใช่มีเพียงแค่หน้าเดียว ในขณะที่ยูกิโยซะนะครับผมดูมาหลายไฟท์เนี่ยเจ้าตัวมีไฟท์นะครับก็คือมีสไตล์การชกเนี่ยเพียงแค่หน้าเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่สามารถจับทางได้ และยิ่งถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กวางแผนมาดีร่างกายดีนะครับชิงออกอาวุธได้ตลอดนะครับจะเป็นยูกิโยซะนั่นเองที่ยุบนะครับและสุดท้ายก็พ่ายแพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์เล็กอย่างขาดลอย และส่งผลให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้น มีโอกาสนะครับที่จะเปิดศึกกับแฮกเกอร์ตี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งมีโอกาสความเป็นไปได้สูง ผมกล้าบอกกล้ายืนยันเลยนะครับว่าปิดประตูที่ยูกิโยซะนั้นจะชนะซุปเปอร์เล็กได้เลย ผมกล้ายืนยันเลยนะครับ <laughs> ท่านไหนที่ฟังคลิปนี้นะครับ จำคลิปนี้ไว้เลยนะครับพอถ้าเกิดชนะเนี่ยก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ แต่แพ้นี่ด่ากันได้เลยนะครับ เต็มที่เลยใส่เต็มที่เลย แต่ผมเนี่ยขอให้กำลังใจซุปเปอร์เล็กและก็สนับสนุนซุปเปอร์เล็กและก็อยากจะเห็นซุปเปอร์เล็กนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ขอให้ดูมวยศึกONE 173ให้สนุกตื่นเต้น ส่วนใครนะครับอยากจะดูสดแล้วก็ซื้อ PPV ไม่เป็นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูวิธีการซื้อได้เลย ซึ่งผมทำไว้แล้วขอบคุณมากๆ